อ่าก็มานะในเกม Terraria ตามเต็ปครับ
ตามเต็ม
เงียบไปเลยเงียบไปเลยนี่ครับก็มาสู่หน้าเลือกตัวนะครับ
เอา
เพราะไม่มีอะไรมากครับเลือกสีเลือกอะไรตามปกติครับ
เปลี่ยนตัว
ผมชอบสีเงินนะ
เปลี่ยนตัว
น้ำเงินเข้มๆนะครับ
เปลี่ยนตัว
นี่
แล้วเปลี่ยนตัว
อายลูกตาครับ
เปลี่ยนตัว
ไอ้นี่มันจะกินโธ่
เปลี่ยนตัว
เอาอายครับอายสีเขียว
แล้วเปลี่ยนตัวดิ เอาสีแดง
นี่ skin นี่คือสีตัวอ่ะ
สีเหลือง
ไปเล่นกับกับพี่แบบสีเหลือง
เดี๋ยวไปบอกพี่โฟกให้พี่โฟก
skin color นี่ก็สี อ๋ออันนี้เป็นเสื้อผ้านะ อันนี้เป็นทรงเสื้อตรงกลาง เอาสีเขียวอยากได้สีเขียว นี่ครับ
เชิ้ตข้างล่าง
ไม่ใช่ตรงแขนเสื้อ
กางเกงไหมหรอ
แขนเสื้อ
กางเกง
เอากางเกงสีนี้แหละดีละ ถอดเท้าเสร็จละ
รองเท้า
ต่อไปก็ เอาผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
นี่ระดับง่ายกว่าครับ
ผู้หญิงดิ
ชื่อครับชื่อตัวก็ จัดไปครับฮีโร่ครับ
ฮีโร่ฮีเอ้ยไม่ใช่ดิฮีโร่เกมมิ่ง
เอาฮีโร่เฉยนั่นแหละตัวไหนวะตัวนี้ครับผมมีหลายตัวครับเคยเล่นแล้ว
แล้วมึงจะเขียนฮีโร่ทำไมฮอนฮีโร่
delete ไปครับ
มึงเขียนฮอนฮีโร่เหรอ
ครับ ก็
แล้วอะไร ยู ไอ ยู ไอ
สร้างใหม่ครับ small ครับ อ่า word อะไรอ่ะ S E R O G A M E M I N
G A M I N G
G A M E I N M I N G Gaming หรือเปล่าวะ
พ่อไง G A G A M I N G ควาย
G A M E ด้วยดิ
ไม่มี E เพราะว่าเกมมิ่งมันไม่มี E
I N G เหรอ
เออ กูเห็นมึงเขียนโคตรน่าอายสัตว์เออ
ใช่อะ ถุยเขียนงี้เหรอ
เออ มันไม่มี E เวลาเติม I N G ไอ้ควาย
มึงรู้ได้ไง
โอ้ถามพี่เนียวดิ
โอ้คนมั่วเลยเนี่ยไม่รู้ใครมั่วแน่ แล้วกูลงคลิปที่แล้วไปอ่ะไอสัตว์เขียนผิดเอ็ดแม่
ฮีโร่ G A M E เหรอ
เออ M I M G <laughs> โคตรมั่วเลย
โอ้ ไง คือเขียน G A M I นี่
โคตรมั่วเลย
G A M I N G
โคตรมั่วเลยครับโคตรมั่วเลยครับ ใครไม่รู้ครับ
เอานี่เริ่มแล้วเหรอ
ยัง
นี่สีแดง
สร้างโลกอยู่
สีแดง
อะไรสีแดง
เนี่ยเริ่มแล้ว
อัดอยู่
เอออ่าน
ไม่ยังไม่ได้เริ่มเกม
อะไรเงี้ยฮีโร่เกมมิ่งอาย
อย่าพูดคำหยาบบอกคุณต้องอย่าพูดคำหยาบไอสัตว์
อายเขาชิบหายเลย
ไอสัตว์อย่าพูดคำหยาบครับไม่ไม่มีไปแล้วมีสัตว์เข้าบ้านผมครับผมเลยเรียกมันเฉยๆนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับไอสัตว์ครับ
เย็ดแม่ สัตว์พ่อ
อ้าวอ้าวด่าด่าด่าเอาฟาดฟาด
เมื่อกี้มึงยังบอกไอ้สัตว์แหละเย็ดแม่
อ้าวกูบอกสัตว์เข้าบ้านกูไม่ได้ด่า frame rate ก็อยู่ที่ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองครับ
โคตรมั่วเลย
คอยแล้วคอยอีกครับ
นมเหรอ แล้วกูไปกินเบงเบงมึงนะ
อะไรอ่ะ ช้ากว่าหอยทากเรียกพี่ครับ
กูไปแดกเบงเบงมึงแน่
ไม่เอา
แดกแล้ว
เฮ้ยเอาหนมมากินบ้าง
นมใคร
หนม
นมมึงแหละ
เยลลี่อะ
ยังรีบพวกนะ จะร้อยแข็งไอ้สัตว์
อะไรแข็ง อะไรแข็งอย่าพูดเล่นๆนะต้องพูดจริงๆจังๆเฮ้ยไม่ใช่อะ
อะไรแข็งอะ
ไปไกลๆดิ อ๋อช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
นั่งเล่นตัวเหี้ยแล้ว เอ้ย ตอนนี้ครับโหลดได้แค่
มาเรื่อยๆก็มันเอ้ยอย่าพูดคำหยาบมีสัตว์เข้าบ้านแล้วครับ
เก้าสิบหกมาหนึ่งไงไอ้สัตว์ เก้าสิบหกมาหนึ่งเลยอ่ะโอ้โคตรโหดเลยเป็ด
ไม่มันไปเรื่อยๆมันแล้วแต่ บอกพูดคำหยาบอะไรอะไรเป็ดๆอะไรเป็ดๆอ๋ออย่างนี้ปวดหัวเลย
โอเค เก้าสิบหกมาหนึ่งอีกแล้วอ่ะ ผมนี่เงิบเลย
<laughs> โคตรมั่ว
แอดเฟซไม่ได้ครับผมนี่ลากยาวเลยครับ
โธ่มึงอย่าไปพูดเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ดิมันไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ดูนะเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งครับ เอ
เอ้ คลิปมึงคิดว่า
เบื่อว่ะมานั่งรอนะ
รู้ว่ามึงจะเขียนว่าอะไร
ทะเลอะไรวะ Terraria มาเล่นกันเถอะ
ไม่ มาจากคนเดิมฮะไอ้นี่เว้ย
<laughs> คลิปเก่าผมครับอะไรนะ killingfloor มาเล่นกันเถอะ
เออนี่เธอเลียวนี่กันเถอะ
<laughs>
ไมค์ครับก็ไมค์ครับมาเล่นกันเถอะ
อะไรไมค์ครับไม่ได้ลง
หมายถึงเธอจะลงอะ
โอ้มันกระตุกขนาดนั้นคงไม่ลงหรอกครับ
ไมค์ครับเล่นกันเถอะเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ไปเล่นกับพ่อคุณดิครับ
บอลก็บอลมาเล่นกันเถอะเอ้ยโคนามิมาเล่นกันเถอะ
ไปเล่นกับพ่อคุณดิครับอะไรอ่ะ
เองแมวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสามารถไปดูได้ไหมแมวว่ามันมีคนมาเล่นกี่คนเออแมวกินนะเพื่อนกูก็เล่นในโทรศัพท์ได้หรอ
โอ้รู้สึกว่ากระตุกอะในโทรศัพท์ก็มี
ได้ป่ะแมว
รู้สึกก็กระตุกอยู่อะแต่ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ขึ้นบนดีกว่าวะยังไม่มีทงไม่มีท็อตเลย
ท็อตเลย
ตัดไม้อะครับมาถึงต้นไม้ยาวๆนี่
ตัดได้ไงไม่เห็น
ไม่มีอะไรอะ
ทำไมมึงถึงไม่ไปตัดตรงอื่นอ่ะ
ตัดต้นไหนก็เหมือนกันแหละ นี่ครับ
ไอ้แล้วทำไมมึงถึงไม่ไปตัดด้านนั้น
ขยะสังคม ทำไมก็ตัดต้นยาวๆ
เกี่ยว
พวกเกมนี้กับเกมสตาร์บาลสตาร์บาลมันกว่านะแต่สตาร์บาลมันหาโหลดยาก
สตาร์เลยนะ เล่นในร้านเกมได้ปะ
ไม่ได้โหลดยากแล้วของจริงก็อย่าซื้ออยู่
อะไรของจริงนะเดี๋ยว
มันมีของจริงกับของเถื่อนนะซื้อของจริงก็แพงหน่อยของเถื่อนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ของเถื่อนเป็น
ก็นี่
นี่เหรอ
พวกสตาร์บาลของเถื่อนอะแต่นี่ก็
นี่มึงจะทิ้งทำไม
ก็มันไม่สำคัญ เอามันคือเมล็ดจะเอาไปทำไม
เอาไปกินไง
บ้า เราไม่อยากยุ่งกับเขาอะโอ้ย บอกว่าไม่อยากยุ่ง
กินข้าวได้ไหม ต้องทำงานแล้วถึงเลือดจะขึ้นแล้วนี่ตัวนี้มันคือตัวอะไร
บอกว่าไม่อยากยุ่ง คอยดิ คล้ายๆสลามนะครับ
สลามคืออะไร
คือตัวสีเขียวๆมองไม่เห็นหรอเมื่อกี้
รู้ว่าสีเขียว มันถึงต้องชื่อว่าสลาม
ก็มันชื่อสลาม
แล้วมึงรู้ได้ไง
ก็รู้ดีเรื่องไมค์ครับมาก่อน
แม่ค้ามันชื่อสลามเหรอ
เออ ไปไกลๆ โอ้ยมาแล้ว
ตกน้ำมึงก็มึงสามารถว่ายน้ำได้ปะ
แป๊บนึงครับของก่อน
มามึงสามารถว่ายน้ำได้ปะ
แป๊บนึงครับของอยู่
ตัวสีฟ้ามาฆ่าแล้ว
ปล่อยไปเถอะไม่กลัวหรอก โอ้ยอะไรวะกระโดดไม่พ้นอีก ต่อไปก็โทรมาจังเลยเนี่ยเอ้ากระรอกลงอยู่ในน้ำเว้ย
ที่ไหนชีวิตมึง มึงขุดทำไมอ่ะ
อยากรู้ปะล่ะ
เออ
ถามพ่อคุณดิครับ โอ้ย ขุดหินเนี่ย ขุดดินไหมมั่ง
แล้วจะขุดทำไมอ่ะ
อยากรู้ปะล่ะ
ถามพ่อคุณดีครับ
ถามพ่อคุณเหรอครับพ่อผมอยู่ข้างล่างครับเรียกมาให้พ่อ
พ่อหมอ เออพ่อคนนี้ชื่อหมอครับแม่ชื่อเอ๋
ไม่มีอะวันมั่ว
เอ้าไม่มีแม่ไม่มีพ่อ
ไอสัตว์ไปกันตีเลยโอ้ยเมื่อกี้อะไรมีสัตว์เข้าบ้านแล้ว อะไรก็มีตีนตีนไม่รู้
ไหนบ้านมึงอ่ะ ไหนบ้านมึงเนาะ
นี่ที่นี่มึงบ้าป่ะเฟีย เฮ้ยไปไกลๆนี่
หมายถึงบ้านในเกมอ่ะ
บ้านในเกมไม่มีต้องสร้างเอา
ไม่สั่ง
อยากรู้ป่ะเหรอครับ โอ้ยอย่าโดนเมาส์
ถามไม่ถามว่ามันไม่สร้าง
ถามพ่อกูดิครับ อุ้ยมาอีกแล้วไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีอาวุธ
ลดแค่หัวใจเดียวเองเหรอ
จะตายเอาโถมากันจังเลย โอ้ตายแล้วครับงานนี้
ตายได้ไงหัวใจเหลือตั้งสามอัน
นี่ครับ tin ore มั้งครับน่าจะใช่ tin tin อะไร tin อะไรเพีย tin ore ป่ะ
ที่นอนเลย
iron ore นี่ว่ะ
ไหน
ใช่ iron อะไร
ไหน
iron เออ
ไหน ไอรอนเออไม่รู้
ไม่รู้ผมเรียก iron ore ผมชอบเรียก
เหล็ก ไง
iron ore
เหล็กไง
มันติดปาก
เหล็ก
กระโดดมาซะ
เชี่ยเนี่ย
เออ
ทำไมเมื่อกี้มันอะไรหนีบตีนกูไอสัต้ว์
โอ
มันคืออะไร
ไม่ต้องยุ่ง
โอเคโอเคไป แม่เหมือนกับดักหนูเลย
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ใคร
กูเนี่ย
มึงเด็กตั้งสองหัวใจ
เลือดเหลือห้าสิบเอ็ดเต็มร้อย เฮ้ยเสียงอย่างนี้ไม่มีแล้ว
เอาไม่ตีต้นไม้
เจ้ากูทำไมต้นไม้มีตั้งร้อยกว่า
ไหน รู้ได้ไง
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
คือแค่นั้นได้ร้อยกว่าเลยเหรอ
โหต้นหนึ่งก็ได้สิบยี่สิบมันละ ขุดอีกต้นหนึ่งก็ได้เอาต้นยาวๆ เฮ้ยแต่ไม่ค่อยกระตุกก็เลยเนี่ย ดีนะครับ action กระตุกกว่านี้ครับแต่ดีกว่าครับ แต่แฟบบางทีคนบางคนเขาบอกกระตุกบางคนเขาบอกไม่กระตุกไม่รู้อะไรเขาโปรแกรม
ใคร โปรแกรมอะไร
โปรแกรมเนี่ย เขาบอกว่าแฟบกระตุกกว่า Action นะแต่ผมเล่นนะผมว่า Action กระตุกกว่าแฟบอีก นี่เจออาหารแล้วเห็ดหูหนูอะ ไหนก่อนพวกความหิวอือ โธ่ไอฟุด
แกะก่อนกินนิดเดียวพอ
ไอฟุดเลยเอาเอาเอาโอ้ย เรียกว่าโชว์กากให้เด็กเห็นนะ อะไรนี่น่าจะเป็นไอ tin ore มั้งครับ ผมชอบเรียกว่า tin ore ใช่ด้วยครับ ไปไกลๆก่อนเพื่อน สลามสีฟ้าอย่าเพิ่งมายุ่งกับข้า สวยแล้วไงครับ ผมขอตายนะครับผมบอกเลยว่าผมจะตายแน่ๆ อยู่ในป่ามฤตยูครับนั่นครับ เสียงมันมาแล้ว โอ้ยมันนั่นไงครับ ผมยืนตรงๆรอความตายเลยครับ
เอามาตายเหรอ
ยืนรอเลยอะ เลือดแค่นี้ไปสู้อะไรกับเขาล่ะ เออฝากลูกเมียเขาด้วยเออ ก็ไม่มีอะไรมาก
อยากบอสเหรอ
วันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ